ไปมาแล้วทุกคนนี่ ของแสบครับ อึ่งไข่ๆเลยนี่ เพิ่งพี่น้อง ไว้แต่ต้มกินพี่น้องแล้วก็ฝากทางกรุงเทพน้ำครับผม รอรับได้เลยทางกรุงเทพ แซ่บๆเลยนี่ตัวใหญ่เลยครับไกลๆเลย อาหารนั่นบ้านก็มีพี่น้อง
จ้ะ นะครอว่า
แต่ข้อ ผักบ้านๆครับผม
นี่เมียงมะแดง
เออ แซ่บๆป่ะพี่น้อง ของบ้านแท้ๆเลย อึ้งก็หลายพี่น้องโอ้ ตลาดนัดนางรองเลยครับผมวันอาทิตย์ครับ อึ่งเผาอึ่งยางพี่น้อง
อาหารเพื่อป้องกันไม่ว่าจะเป็นการปนเปื้อน
แต่ตัวงามเลยครับผม
ป้องกันการป้องกันฝุ่น
มีใครเนี่ยบ่ใครเนี่ยพี่น้องนะ
ปลิวลงสู่นะครับ อาหารของเราได้ด้วยกันนะครับ ด้วยกันนะครับทางฝั่งโซนอาหารการกินนะครับ ท่านใดที่ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เรื่องพี่น้อง
สามสิบบาท
ครับ
ไข่แท้ๆเลยแม่ค้าว่า
ฉันเลือกไข่แท้ๆเลย
เออ
ไม่มี
เรื่องพี่น้อง
อะไรแก
ฝนตกหมดคืนมันจะตัวใหญ่เลยครับ
สามารถเฉาก๊วยนะครับ ไม่เอาเฉาก๊วยมาส่งด้วยนะครับ
อืม
เอาก็เอาไป